เยอะ <laughs> วิ่งเหมือนเดิมอีกแล้ว
โอ้ยโขกมาก
ใช่ ดูดิ แหวงใส่มือ
มันมันอาการเหมือนปลามาไง
ไม่ใช่อาการเหมือนประมาณ
นี่ครับเพื่อนๆครับปลาตะกากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับวันนี้น้าแมว พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนบรรยากาศครับผมวันนี้มาตอหม้อบางปะอินครับ นี่ครับ ก็วันนี้ผม มากับอาจารย์ครับผมอาจารย์ตู่
สวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็มีนานาเข้ามาตกด้วยครับ แล้วก็พี่เสือนะครับ พี่สวัสดีนานาหน่อยครับ ครับผมวันนี้มา ตกทุกอย่างเลยนะครับพี่เสือ
ทุกอย่างวันนี้
อ่ามาตกกุ้งด้วย ตกปลาม้าตกตะโกกตกปลากากันนะครับวันนี้เอาเบ็ดมาคนละสองสามคันแค่นั้นนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์คนเยอะ
ผม ผมไม่ได้ตั้งใจไปตกปลา ผมตั้งใจมาเจอคนตกปลา
อ๋อวันนี้คนตกปลาค่อนข้างเยอะ
อ่า กับ กับน้องเนี่ยไม่ได้กับน้องแมวไม่ได้เจอกันประมาณสองสามอาทิตย์แล้วเนาะสองสามสี่อาทิตย์แล้วล่ะ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยว
กับอาจารย์ก็ได้ได้เจอ
ให้ดูบรรยากาศ ว่าตอหม้อนะมีคนมาเต็มเลยนะครับนี่ คือเต็มทุกตอครับผมตอละห้าหกคน ก็เดี๋ยวไปดูเบ็ดที่เราลงกันหน่อยนะนี่มีตกกุ้งนะครับ ตกปลากา แล้วก็อันนี้ ตกตะกร้อหน้าดินนะครับ ตกปลาม้านะครับคันเล็กๆคันอ่อนๆ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับวันนี้จะมีแต้มมีตัวมาฝากนานาหรือเปล่านะครับ คือตก หลายชนิดนะครับวันนี้ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆ ติดตามผลงานผมด้วยนะครับผม มีทุกตอครับเพื่อนๆมาลงทุกตอฝั่งโน้นก็มีคนมาลงนะครับ โอเคเดี๋ยวไปลุ้น กันนะครับว่าในคลิปจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับนี่เหยื่อเป็นกุ้งฝอยครับ กุ้งฝอยแล้วก็ตกปากกาก็เป็นเหยื่อ เขาเรียกอะไรเหยื่อ
ว่าจะลอง
นี่
มา ตกแค่นั้นตก
นี่ตกอันนี้ตกตะกร้อนะครับ
ตกปลาม้าคันคันเล็กมีสองคัน
ตกปากกาครับ เกี่ยวเป็นโฟม
เพราะพวกนี้มันต้องไปหน่อย ต้องเวทหน่อย
ไปเร็วๆหน่อย
เอาละครับเอาละครับกุ้งกุ้งเหยื่อกุ้งใช่ไหมนะตู
ตัดด้วย บุ้งเลยครับ
อ่าลูกกุ้งครับลูกกุ้ง
มาเลย
ประมาณแน่นอน
มาเลย มาเลยทำไมมากันตะโกกอ่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะปลาอะไรครับแต่ว่าเกี่ยวเกี่ยวลูกกุ้งนะครับ
ทำไมมาก็ตะโกกอ่ะ ลักษณะหน้าเป็นตะโกกว่ะ
ฮะ
ใช่เป็นตะโกก
เหรอมันดึงตึกๆนะ
มันวิ่งอ่ะหมาไม่วิ่งนะ
ใช่ใช่แต่ตัวใหญ่เนี่ย นี่ครับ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 
โกกตะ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 โกก
โอ้มีไซส์อ่ะ
ตะโกกตะโกก
ตะโกหรือม้า
ตะโกกหมาไม่วิ่งเงี้ย
ถ้าวิ่งนี่ต้องหลักห้าหกโลเลย
อร่อยแล้ว
มีไซส์อ่ะ
มันไม่แน่แล้วอาจจะเป็นไม้ใหญ่ก็ได้นะตู่
เป็นม้าใหญ่ก็แจ๋วเลยดิ
ส่วนมากอาจารย์จะหมาไง
แต่ว่าจะเป็นม้าขึ้นแล้ว
ม้าน่าจะลอย
ถ้าเป็นม้าขึ้นแล้ว
ผมว่าม้า ผมว่าม้า
เนี่ย
แล้วตัวใหญ่ด้วย
มันยังมันยังไม่ยอมเลยเนี่ยมันเป็นปลามันเป็นปลาม้าขึ้นแล้ว
แล้วตัวใหญ่ด้วย เอาดิ
โอ้
เอาครับแต่ลุ้นกันนะครับลุ้นกันว่าปลาอะไรครับ
เอาดิเอาดิม้าม้าเอา
นี่นี่โอ้ออก
ม้ามาอะไรวิ่งเงี้ย
สิบสิบบาทเดียวสิบบาทเดียว
เนี่ยม้า ม้าอะไรวิ่งเงี้ย
เปล่าเปล่าลองดูลองดูไงลุ้นไง
หมาวิ่งเงี้ยไม่มี
ผมดึงลอกเองสู้
โอ้ลอกหวานเจี๊ยบเลยมาทูริตี้ รับรองว่า
เนี่ย หมาอะไรจะวิ่งเงี้ย มีอย่างแต่อยู่
นี่คือละกันละกันนะ
มี
โอ้มันดึงแอะแอะเสียงเพราะเหลือเกิน
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น
หวานครับใส่หวานครับเพื่อนๆดูนะครับ
ขึ้นขึ้นขึ้น
อันนี้ใส่หวานนะครับเพื่อนๆทำไม่หวานเนี่ย
ขึ้นขึ้น
สู้อย่างเงี้ยสู้กันอะไรกันไม่ยอม
ไม่ยอมขึ้น
ไม่ยอมครับเพื่อนๆดูดิ
ตะโกกตะโกกเอ้ย
ไม่ยอมครับ
ไก่แล้วไก่แล้ว โอ้บอกไง ไป
โอ้ปอกใหญ่
กูว่าแล้ว ปลาม้าไม่วิ่งงี้ ไม่ยอมเลย
โอ้
ว่าแล้วปลาม้าไม่วิ่งแบบนี้
แต่ก็สวยครับตัวใหญ่
บอกแล้วปลาม้ามันไม่วิ่งแบบนี้ใจเย็น ใจเย็นเย็น ต้องหวานไม่รู้ว่าเกาะแน่นหรือเปล่า ใกล้ละใกล้ละลอยมาแล้ว
อืมเต็มปากเรียบร้อยครับเรียบร้อย
เอ้ย
หืมไซโล
ครับนี่ใช้โอ้โลกว่าครับนี่
โลกว่าด้วย
เนี่ย
แน่นเต็มเปรี้ย้เลย
โอ เดี๋ยวครับอาจารย์ตู่ครับ
อาจารย์ก็คืออาจารย์นะครับ
สุดยอด
โอ้ สุดยอด
ก็ครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว กินกุ้งอีกแล้วครับ มาหรือเปล่า
มาว่ะแผล มันแผลว่ะ
แผลเหรอ ตะโกอีกแล้วมั้ง
มาว่ะ
ฮะ มาแล้วน่าจะมาครับ
มันแผลว่ะ เฮ้ย กุ้งไม่น่าเป็นนี้ เฮ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> วิ่งเหมือนเดิมอีกแล้ว
โอ้ยโกกแล้วมั้ง
แต่ ดูดิ โอ้ตะโกกว่ะ
พี่เสือสวิงนะพี่โอ้สวิงอยู่นี่
โอ้วะ
โอ้ ตัวใหญ่เลยสิกินอ่ะ
โอ้สามตัวตัวตัว โอ้โหวะ แหมตอนแรกคิดเห็นแค่แผลคิดว่าม้า
เดี๋ยวดูในน้ำครับ
ได้
โอ้ น่าจะตะโกก
โก้ครับ
อ๋อครับ
ร้อยยอมอ่ะยอมยอม ไม่ร้อยหัวน้องร้อยสะบัด ร้อน ร้อน
คือคันสายหวานนะครับก็เลยต้อง
ต้องหวาน
ค่อยๆเล่นนะฮะ
ต้องหวานกับมัน ลอกก็เล็กสายก็เล็กคันก็อ่อน
คันอ่อนสายเล็กสายสิบสองปอนด์ โอ้ อันนี้ก็กินเนี่ย
ยอมยอมได้
เป็นไงโกครับ
เดี๋ยวเยอะไปไปไอ้ทิ้งทิ้ง ขึ้นทีเดียวยังไม่เหนื่อย เหนื่อยแล้ว
อ้าวมาอีกแต้มครับ
สวย
สวยๆอาจารย์ผมเองครับคนนี้น้าตู่ครับ ยอด
ใช้ใกล้เคียงกันว่ะ
ดูนะไซส์ ไซส์สวยมากนะครับไซส์แล้วไซส์โลอ่ะ ให้ดู ไซส์สวยๆเลย เนี่ยครับโอ้ย
อันตราย เบ็ดยังไม่ได้เอาออกแหวงใส่มือ
ไซส์โลไซส์โลนี่ อ๋อ อาจจะตะโกก
โอ้วะ มันแผลแทงกู โอ้ใหญ่นี่วะ ไหน หน่อย
เปิดที่คออยู่
ขอให้สองผลนะร้อยผลแรกยาวไม่ได้
โอ้โหกาก
โอ้ตะกากว่ะ
โอ้โห
เสือ
เสือ
เสือ นี่ก็ถ่ายได้เสือ เสือเว้ย มาดูมาดู
อีกแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห เฮ้ยทำไมคันนี้มันหมานจังวะ
เอาวิดีโอที่ถ่ายรูปดิถ่ายรูป
เอาคือ ถ่ายแล้วอยู่ที่คอแล้ว
อ๋อถ่ายแล้วเหรอ
เฮ้ยทำไมคันนี้มันหมานจังอ่ะ
เอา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 เจ้าของอะ
เอาพี่เสือเอา
เจ้าของอะ
เออ
กดกดขันไหลปี๊ดเลยอะ
กากครับกากครับไปพี่ไปตรงนู้นเลย
โอ้โห ตะกากอันนี้ตะกาก
ไปตรงนู้นร้อนร้อนเดี๋ยวถ่ายรูปในร่ม
โอ้โหทำไมคันนี้มันหมานจังวะ
เอ้
คันน้าดิวนะครับเนี่ยเนี่ยคันน้าดิว
โอ้โห
โอ้โหสองโลได้มั้งเนี่ย
อุ้ย
ได้ป่ะแมว
โหได้พี่
ฮะ
ได้ได้
ได้นะเนี่ย เฮ้ย อ๋อแม่งหลุดเลยผมไม่หลุดเว้ย
นี่ครับ โอ้
ระวังมือระวังมือ
โหสองโลครับตะกากตัวนี้
จากตัวนี้ประมาณสองโลเดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อน ไม่ได้ไม่ได้
นี่ตะกากครับ ตัดตัดเงี้ยงหลังไว้นะโอ้โหนี่สองโล
สองโลได้อยู่นะแมว
ครับตะกาก
นี่ครับเพื่อนๆครับปลาตะกากนะครับ โอ้โหตัวเบิ่มเลย
ตัวเริ่มเลยอ่ะ
โอ้ใหญ่จริงตัวนี้ ไม่ผมก็นึกว่าตู่โดน ไม่อยู่
อยู่ป่ะ
ไม่อยู่ครับ หืมไม่ติด อะไรวะ โอ้โหไม่ติดครับ พันกันมาหรือเปล่า ไม่ใช่นี่หว่าเมื่อกี้ปลากินแล้วเนี่ย ครับผมตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงสี่สิบนะครับก็ น้ำเริ่มหยุดนะครับน้ำตายนะครับปลาก็เริ่มเงียบด้วยเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ปลาครับปลากินของน้าเขาครับ ใหญ่ไหมนะหนักไหม
ไม่หนักเลย เออเออ
ต้องใจด้วยต้องตักนะครับดูก่อนดูหน้าดูหน้าดูตาก่อน
โอ้ตักก็ตักตักเดี๋ยวหลุด เอายกเลย <laughs> อ้าวมาแล้วครับ นี่ครับโอ้ตกกุ้งขยงหินมากินครับ
ขยงหิน
เอาไปหมกพี่
ชูชีดิ
เอาชูชีก็ได้โอ
ชูชีโคตรอร่อย้เลยนะขยงหินเนี่ยมันไม่ได้ปลาสงวนด้วย แต่ตกยากนะ
เราใส่ ใส่ตู้เลี้ยงก็สวย
แต่ใส่ตู้เลี้ยงก็สวยใช่ ติดก็ไม่โอ้โหติดแล้ว
โอ้ยนึกว่านึกว่ากุ้งกินนะเนี่ย
อืม
โอ้ติดต่อ คันมีอาการครับผม
คันมีอาการครับผม
คันมีอาการครับผม ติดแล้วปลาอะไรไม่รู้ ปลาอะไรไม่รู้ครับผมปลาแดงหรือเปล่า โอ้โห มาแล้ว มาแล้วครับขยงหิน ขยงหินครับผม อืม โอ้โห ตัวสวยครับ นี่ ออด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 เลยนะครับ ครับเพื่อนๆขยงหินครับหรือปลากดหิน ลายสวยครับ ครับผมตอนนี้ผมพี่เสือเก็บของนะครับแล้วก็ลุงแมวมารับแล้วนี่ ลุงขอเบอร์โทรหน่อยสิ
ศูนย์แปดเก้าศูนย์ห้าสองเจ็ดเก้าสองหนึ่ง
ครับผมเป็นเบอร์โทรของลุงแมวนะครับบ้านอยู่ตรงนี้ เอารถจอดบริเวณนี้เลยแล้วก็เดินไปที่บ้านหลังนี้นะครับ ลุงเขามีบริการเรือรับส่งตอหม้อนะครับไปกลับห้าสิบบาท สี่สิบบาทอ๋อขอโทษทีสี่สิบสี่สิบบาทนะครับผม
น้ำแค่ห้าสิบ
อ๋อถ้ามีขึ้นตอแล้วไปเข้าห้องน้ำอ่าคิดห้าสิบบาท ก็คือไปกลับห้าสิบบาทถ้าเข้าห้องน้ำนะครับแต่ถ้าไม่เข้าเลยก็สี่สิบบาท โอเคก็ เดี๋ยวรอแป๊บนึงผมจะให้พี่เสือหยิบปลามา ให้เพื่อนได้ดู แล้ววันนี้ผมผมเอาเบ็ดมาแค่สองคันนะนี่สองคันเล็กๆ อ่าเดี๋ยว เราดูได้ปลานะครับเราดูได้ปลา ฮะ
ไว้เป็ดสองคัน
ใช่เบ็ดสองคันพี่เสือก็เบ็ดสองคัน
อันนี้ส่วนหนึ่งอาจารย์ตู่เอาไปบ้างแล้ว
อ่าตัวนี้ไอตัวนี้ตะกากสองโลนะครับไอตัวนี้
โลกว่า
โลกว่า
ตัวนั้นประมาณสามสี่
อันนี้ ตะโกกนะสองตัวแล้วก็แล้วตัวกลับไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็
ปังใช่ไหมเนี่ยตีกุ้งก็ตีขนมปัง
ไอปลากดหินอีกสองตัว
อันนี้เหรอกุ้งหมดเลยไม่มีขนมปัง
ครับผม
กินนะกุ้งก็กินนะ
ตะโกกอะตะกากกินขนมปังไอ้กินกินกุ้งหมดเลยลุงแมว
นี่นี่ครับเพื่อนๆครับนี่ถ้ามาถึงก็มีเบอร์โทรนะครับลุงแมวป้าเยานะครับนี่ค่าบริการเรือ ไปกลับสี่สิบบาทถ้าเข้าห้องน้ำเพิ่มสิบบาทก็เป็นห้าสิบบาทนะครับผม รับส่งหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ
ยูทูบขอบคุณค่ะ
อ่าพอดี มาซื้อแวะซื้อน้ำเห็นพอดีเลยถ่ายเนี่ยเอาให้เพื่อนทุกคน ครับ อ๋อลุงแมวบอกที่นี่มีกุ้งสำหรับตกปลาม้าขายอ่ากุ้งเป็นนะครับลูกกุ้งอ่ากุ้งเป็น
แล้ว อ่าเร็วๆนี้จะเอาแมลงสาบขาวมาลง
อ่า
ยังยัง
ยังยังยัง
<laughs> เราก็ชี้ทาง
ยังไม่เจอตัวเขาให้เจอตัวก่อน
อ่าเจอตัวเขาก่อน
ครับ ก็รถนะครับจอดใต้สะพานแล้วก็มาถึงตรงนี้จอดได้นะครับแอบๆเนี่ยจอดได้แล้วก็ มีบันไดลงมา มาที่นี่เลยนะครับมาที่นี่มาติดต่อที่นี่ขึ้นเรือเรืออยู่ตรงนี้ครับ โอเควันนี้ก็ผมกลับบ้านก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ
ต่ออยู่ตรงนู้น
อ่าต่ออยู่นู่น
ต่ออยู่นู่น